เอาหน่อยได้อยู่ ไปกันต่อกับที่รักที่รัก scatter ยังไงลูกกองตีรอบสองโอ้ย มันเติดไงละมึง กูบอกแล้วฟรีในฟรีของเขาดีจริงๆ เออ
วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำของเรากันนะกับช่วงเวลา lucky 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 อีกแล้ว ถ้าทุนกันมา สองพัน นะคะขอเริ่มต้นกันที่ bet ยี่สิบ สาวถ้ำกันอีกแล้วทุกคน request กันมาอีกแล้วอยากเห็นเจเล่นสาวถ้ำ เอาจริงๆช่วงนี้ก็หนีบ่อยอยู่นะ แต่ว่าก็เมื่อ สองวันที่แล้วนะคะเราก็ไปกับสาวถ้ำก็ได้มา bet มันดีนะ บางทีการเล่นนะคะมันอยู่ที่ตัว bet ด้วยนะทุกคนนะ เออ บางคนเล่นตั้งแต่ bet bet ต่ำอ่ะเออ bet ต่ำสุดอ่ะเพื่อแล้วก็ปั่น ขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อที่จะหา bet ที่มันจ่ายเยอะที่สุดนะคะ ว้าว scatter รีบมากเหลือเกิน ไงละมึง lucky ของฟรีมาแล้วนะคะ ฟาดกันหน่อย ยังไงลูก ของฟรีอะนะ ซึ่งก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ เออมันอยู่ที่ sense นะเธอ บางทีมันไม่จ่ายเลยอะ แต่ถ้า bet แบบไปโดนตรง bet ที่มันแบบเป๊ะๆก็โอเคอยู่นะ lucky ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ก็ยังพึ่งได้แต่สุดท้ายก็ต้องพึ่งเทคนิคกับดวงของตัวเองด้วยนะหยุดนะ อ้ายวาย โอ้ยน้อยนิดเหลือเกินน่ะ นานๆวายจะตกสามช่องแบบนั้นนะ รู ป้อไหม โอ้ยเพิ่งมาเอง รีบไปไหน ใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะย้อนกลับไปดูกันได้นะเราไปตบแมวกันกับทุนห้าร้อยนะคะขอ เอฟ ซี ขอมา ใต้ใต้คลิปเลยนะขอกันแบบใต้คลิปอะ เราก็จัดให้นะคะช่วงนี้ก็จะมาในคอนเทนต์ที่แบบตามใจ เอฟ ซี หน่อย เออเพราะบางทีเขาอยากดูแนวทางแนวทางการเล่นเนาะการบิดการหมุนนะคะ แต่ทุกคนก็จะมีวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนกัน โอเค you know สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ได้แล้วเลิกนะคะทุกคนความโลภอย่าให้มีเด็ดขาด ได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ดวงเนาะ <coughs> มันอยู่ที่ดวงอ่ะ คือมันเข้าอ่ะมันเข้ามันเข้าแหละ แต่มันจะจ่ายให้เรามากหรือน้อยนี่ก็อยู่ที่ดวงของเราอ่ะเออ จะให้เจ๊ไปบอก lucky แม่งแบบปังปังร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ไม่ได้ค่ะ lucky คือเพิ่มโอกาสในการเข้าการแตกให้เราเท่านั้นเอง แตกมากแตกน้อยก็อยู่ที่จังหวะของเราด้วยนะ น่ารักไหม เออมาบอกกันแบบ แบบจริงใจอ่ะน่ารักนะ ที่สุดแล้วนะครับเมื่อมือเรากดไม่ไหวก็ควรจะพัก พักเลยนะครับทุกคนอย่าไปฝืนเล่นต่อมันเป็นกันทุกคนเพราะฉันก็เคยเป็นไม่ใช่ฉันก็เคยเป็นอะไรแล้วก็ยังเป็นอยู่ เราจะรู้ตัวเองนะครับว่าเอ้ยวันนี้มันไม่จ่ายอะเซนส์มันบอกอย่างนั้นนะมันมันไม่ให้เราเลยอะเราควรจะพักนะคะ ถ้าเราคิดว่าโอเคเราจะไม่ต่อวันนี้เราก็ค่อยต่อต่อพรุ่งนี้ก็ได้มันก็ง่ายๆเหมือนกัน แนวคิดง่ายๆไม่ต้องซับซ้อน อ่าเอามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเพื่อใครอยากเอาไปปรับใช้นะคะได้อยู่ เป็นการออโต้ครั้งเดียวที่คุ้มค่านะอยู่ ถามว่าหนีได้ไหมหนีได้แล้วนะ หนีได้แล้วนะกำไร สองพัน กว่าหนีได้แล้วนะพามา สองพัน ได้ สองพัน กว่า คำว่าจ่ายของแต่ละเบ็ดนะคะบางทีมันอาจจะจ่ายแค่รอบเดียวก็ได้เนี่ย เออ มันอาจจะจ่ายแค่รอบเดียวก็ได้นะสิ่งที่เราจะทำให้ให้เรารู้ว่าเออมันจะจ่ายกี่รอบนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นทริคทริคแบบตำนานเลย หนึ่งรอบไม่จ่ายนะคะ ให้เราซื้อ เข้าอีกหนึ่งรอบถ้ามันไม่จ่ายหรือจ่ายน้อยมากๆให้เราเปลี่ยนเบ็ดหนีทันที อ่า อันนี้คือคือสิ่งที่ชัวร์ปั๊บปั๊บเลยนะ อย่าไปยื้อนะคะเบ็ดไหนไม่จ่ายเราพยายามอย่าไปยื้อมัน เขาเรียกว่าฝืนเบ็ดอะเออ เปลี่ยนไปเลยจะสูงกว่านั้นหรือจะต่ำกว่านั้นก็ได้ใครสายฟรีก็เปลี่ยนเบ็ดซื้อเข้าไปซะ ใครสายปั่นก็ไปแบบเรื่อยๆมาเรียงเรียงเอาหัวพาดเตียงเอาไหล่พาดบ่า ใครใส่คอร์ดให้กูหน่อย <laughs> จะได้เพลงนี้น่าจะคุ้นๆเนี่ย ไปกันต่อค่ะ ยังไงลูก ทิปตกไหม โอ้ยไม่มา นิดเดียวเองอ่ะ เออมันแค่นิดเดียวเองอ่ะมันไม่มา มันไม่ตัด ยังกำไรอยู่นะคะกำไรเราอยู่ที่ สองพันสองร้อย กับการใช้เวลาไปแค่นิดเดียว ดูว่าเราจะยื้อได้ขนาดไหน ไปลูก ไปไม่มาจริงวะ ยังไงเอ่ย รุ่ง ออโต้กันอยู่นะคะ เนี่ย เริ่มไม่จ่ายละ เห็นไหม วิธีสังเกตง่ายๆง่ายนิดเดียวเอง ได้อยู่หัวส้ม วายขยะ อีกแล้ว สาวถ้ำนี่ตั้งแต่หลังๆมานี่วายแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะว่าหาตัวเชื่อมเข้าเข้าแบบค่อนข้างที่จะยากนะ เออ แต่ถ้าเกิดจะจ่ายก็จ่ายเยอะจริงอะไอ้นี่ไอ้นี่ confirm ได้อยู่ลูก อีกนิดนึงไหม น้อยนิดน้อยนิด ไปที่ bet สี่สิบนะคะทุกคน bet ตายของอีชัน ทุนเราสูงแล้วว่าทุนเราเราเราเพิ่มขึ้นมาเยอะละ เราสามารถซื้อเข้าในไม้สองพันได้อะ ก็น่าเสี่ยงค่ะ ไปแบบเรื่อยๆลูก เรื่อยไป เรื่อยเลย เรื่อยจนหมด เคก่อนเลยลูกได้อยู่ไวลง ไวชักด้วยทั้งลงทั้งชักแตกค่ะ หมายหมายถึงแตกในเกมมันแตก ได้อยู่เสียดายดอกเขียวอะนะ ไปค่ะซิด ห้าตัวลงมาทิศ ที่งกเหลือเกิน เหมือนจะไม่ได้นะไม้นี้นะแต่กูซื้อเข้าไปแล้ว เซนมันบอกเซนแม่นนะเธอฉันบอกให้ ยังไงลูก มาละหนึ่งดอก โอ้ยดอกเอ นิดเดียว เคต่อสวย ยังไงลูกดอกเขียว หัวแดงนะครับเมื่อกี้กับดอกสิบ ต่อดิ โอ้ยตกสลับกันมั่วตัวหมดเลย ผิดตำแหน่ง ระอู เราจะได้ตาดกันไหมนะวันนี้ดอกเขียวลูก scatter ยังไงเอ่ย โอ้ยเมืองดอกเขียวดูดิ โอ้ยเสียดายอ่ะ ไปต่อลูกหมุนสุดท้ายไม่จ่ายกูสักบาท หลังจากเกมนี้นะคะก็จะเป็น คำขอของ เอฟ ซี อีกหนึ่งท่านนะคะ ปั้นแมวสองร้อยห้าสิบ มันยิ่งขอน้อยลงเรื่อยๆอะมึง เออกูก็ไม่ใช่สายทุนน้อยปะ แต่กูก็ทำให้ทุกคนนะนะต้องรักเยอะๆนะคะ ต้องรักฉันเยอะๆกำไรเหลือหนึ่งพันนะ ไปต่ออีกทิศเลขเหลือสวยค่ะเก้าเก้าเก้า ไปนี้ขอยาวๆลูกได้อยู่ห้าตัวจัดไป มันต้องมาแล้วล่ะ มันต้องมาละ สิบสองหมุนนะคะ โอ้ยแต่ละดอก สามหมุนผ่านไป สี่หมุนค่อยๆผ่านไป ไปเรื่อยๆเลยนะ หนึ่งดอกมาแล้วค่ะเจ็ดสิบสองต่อไหม เนี่ยวายไม่เชื่อมเลยขนาดมันตกช่องสองนะ โอ้มึงดูดิ ไปลูกหัวเริ่มอุ่น โอ้ยดอกเขียว รู เอต่อไหมลูก วายลงสวยค่ะดอกนี้หนึ่งห้าหกแปดต่อไหมอีกนิดนึง แม่ scatter สามตัว เกือบตาดแล้วค่ะ เอาหน่อยสิบลงมา หมุนสุดท้ายว่ายังไงเอ่ย โอ้ยนิ่ง อีดอก สองหนึ่งสี่แปด ไปกันต่อกูซื้อเข้าสองพันกำไรร้อยสี่สิบแปด น่ารักไหมมึงว่า ไปลูกไป ดูว่าเราจะยื้อได้แค่ไหน ดูว่าเราจะหมดไหม หรือมันจะให้ ตึงนะ นี่แบบเข้มเลยนะเกมนี้นะ เกมค่อนข้างที่จะเข้มมากๆเข้มไม่พอเค็มด้วยนะ <laughs> ทั้งเข้มทั้งเค็มมาเย็ดเปียด ไปลูกไป ซื้อข้าวกันอีกแล้วนะอยู่ไม่ยอมค่ะ สวย มาแล้ว ไปลูก คูณหก ห้าหมุนแรกให้มันจ่ายบ่อยๆเขียวลูก เราเอาตัวคูณนะ คิว โอ้ยขออะไรไม่ตกเลยวะ จ่ายทุกหมุนครับซีด อ๋อ จ่ายหมุนละสิบบาทยี่สิบบาทเย็ดเปียดยังไงลูก scatter scatter ยังไงลูก เอาหน่อยได้อยู่ ไปกันต่อกับทุรักที่รัก scatter ยังไงลูกของฟรีรอบสองโอ้ย มันเติร์ด ไงละมึง กูบอกแล้วฟรีในฟรีของเขาดีจริงๆเออ รอบนี้หมุนสามสิบรอบนะครับสามสิบสองรอบ คิดดูมันจะฟินขนาดไหน คูณสิบหกไปแล้วด้วย เอาดิไอทิส จังหวะแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะคะเราห่างหายจากการ ได้ฟรีในฟรีสามสิบ สามสิบหมุนนี่คือนานมากๆเลยนะ หลายเดือนเลยนะได้อยู่ดอกเขียว ปิ๊บวับไปหนึ่งสี่สี่ศูนย์คูณเยอะแล้วตอนนี้กี่ตัวมาก็ได้หมดค่ะ หนึ่งแปดสองสี่ อ่ะ ทุนเรากลับมาแล้วกำไรอยู่ที่หกแปดแปด เหลืออีกสิบห้าหมุนนี่เอาดิเอามา มามา มาเย็ดเปียดไม่จ่ายไม่จ่ายเลย โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย กด spacebar เปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนจังหวะนะ ไปลูกได้อยู่เคต่อดอกนี้สวยๆงามๆเท่าไหร่เอ่ยหกสองสี่ต่อไหมลูก โอ้ยไม่มา มึงคูณยี่แปดไปแล้วว่าดอกไหนก็ได้เอามาแบบเยอะๆอะ ยังไง นี่ตอนนี้กูพึ่งดวงอะนะ ดอกเอได้อยู่ลูกหนึ่งสามสี่สี่ โอ้ยไม่ต่อมึง ไปให้ถึงห้าพันในทิศ คูณสามสี่มาอีกห้าหมุนคิดดู สี่แปดศูนย์ต่อไหม เอาหน่อย ดอกไหนก็ได้ตอนนี้ โอ้ยมึงดูดิช่องหนึ่ง หมุนสุดท้ายลูก เจ็ดเปียดสามสิบหมุน เป็นสี่สิบนะเนี่ยได้มาครึ่งหมื่น ไม่คุ้มเลยวะ <laughs> แต่ก็โอเค อ่ะทำกำไรกันได้อีกแล้วนะคะ จาก ที เอฟ ซี ขอมาก็ฟาดกันได้อีกแล้วนะอยู่นะใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเจ๊โซบางบ่อด้วยนะอยู่นะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งติดตามกันไว้เพื่อรับชมคลิปก่อนใครใครสนใจเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะย้ำลิงก์ใต้คอมเมนต์นะโยนนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนบ๊ายบาย